ขอบพระคุณสำหรับเสียงเชียร์ในห้องส่งนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับ The Winner และรอง The Winner คู่ใหม่นะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้
ค่ะหนึ่งรางวัลแรกนะคะ
ครับ
ผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายวาโก้มาเตอร์นิตี้ชุดชั้นในเพื่อสรีระของคุณแม่
ผมหมุนเอง
มอบวิดีโอซัมซุงมูลค่า แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ
ครับ
เอ้วันนี้หมุนสั้นนะคะ ครึ่งรอบ
หนักจะตายอ่ะคุณเบญจมาภรณ์ก่อนก็ได้ครับ
เชิญค่ะ
เสียงดังๆเลยครับอ่าน
ค่ะท่านผู้โชคดีนะคะ
ว่า
คุณโกวิทโกมลศิลป์ค่ะ
จังหวัด
อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
นนทบุรีนะครับคุณโกวิทครับ
และอีกหนึ่งรางวัลนะคะโทรทัศน์สีอิเล็กชั่นจากผู้แทนจำหน่ายแปรงสีฟันเองแปรงสีฟันที่ออกแบบเพื่อการแปรงฟันที่ถูกวิธีมูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
เชิญคุณหญิงครับดีนะอายุยังไม่มากได้เป็นคุณหญิงแล้ว
ผู้โชคดีนะคะ คุณสดศรี ศรีคำ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จังหวัดอุบลนะครับคุณสดศรีศรีคำครับ
และรางวัลสุดท้ายนะคะ ผู้แทนจำหน่ายรองเท้ากีฬา วาย เอ็ม นุ่มกระชับรักวัยอิสระมอบเครื่องเสียงชามูลค่า
ไม่ต้องหมุนแล้วครับ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
รู้สึกผมไข่ดันบวม
ค่ะ คุณสำราญโพร้อม อยู่กรุงเทพค่ะ
คุณสำราญนะครับโพลอ
ค่ะ
กรุงเทพ
ค่ะก็ครบแล้วนะคะทั้งทั้งสามรางวัลนะคะขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านค่ะ
แผ่นป้าย The Winner นั้นยังคงมี สิบหก แผ่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ากติกาการเล่นก็เปลี่ยนไปบ้างแล้วซึ่งท่านผู้ชมก็ที่ติดตามรายการมาตามนัดอยู่ตลอดก็คงจะทราบถึงกติกาดีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ไปชมของรางวัลของ The Winner ก่อนนะครับ
เมื่อเปิดภาพต่อกัน สี่ ภาพ บริษัท International Cosmetic จำกัด ร่วมกับบริษัทไทยกุลิโกะจำกัด และรัชฟิล์มทีวี มอบรถยนต์นิสสันเซนทรา อาร์ แซด วัน มูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
อะไรคะ บวม
ไม่คงจะเป็น <laughs> คงจะเป็นอย่างที่เขาพูดกันว่ารักพี่เสียดายน้องผมตัดสินใจไม่ถูกว่าจะอยากจะมอบรถให้คุณภัสราพรหรือว่าคุณเบญจมาภรณ์ดีนะ อ๋อแต่รถเราออกได้สองคันนี่
มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์คุณพูดจะตกใจเลย สองคัน
แค่นี้ขวัญอ่อนเหรอแล้วบอกเขาตีตั๋วจะไปอยู่อิรัก
อ่อน
แค่นี้ขวัญอ่อนแล้วเหรอ เห็นจองตั๋วนี่จะไปคูเวตไปอยู่กับทหารอิรัก แล้วทำตกใจ
ออกให้สอง
เรามีสิทธิ์ที่จะมอบให้สองคัน
แน่
นะครับ ยุ่งจริงๆเลยคุณเนี่ย ตกลงจะไปเที่ยวไหน ผมจะได้ไปส่ง
เอารถไปดีกว่า
ผมอยากโบกมืออำลาน้ำตาล่วงพลอย
โอ้
อืม
สบายน้องแทนกายไงฮะเห็นไหมเพลงไปหมด
สบายน้องแทนกาย หอมไม่ไหว คลายสิ้น
อืม
เราไปชักอยากชัก
แล้วสบายสวยจังนะพี่
อันนั้นนั่น
เออ
จริงๆนะ
คนนี้ดีจริงๆไปงานไหนแล้วพี่ต้องให้ตลอดเลยค่ะ
ทั้งเหน็บทั้งแนมทีเดียว
เอ้า
เอาละครับ พร้อมนะโชคดีนะครับ พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โชคดีครับคุณ
พร้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราแยกกัน
ขึ้นสายไหน
คุณไปคูเวตแอร์ไลน์แล้วกัน เราแยกกันแล้วนะครับและ ที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้คือ แผ่นป้ายของ The Winner นะครับ และรอง The Winner และของท่านผู้ชมทางบ้านด้วยสีแดงสองวงนั้น สีแดงสองวงนั้นจะเป็นสิทธิ์ของ The Winner นะครับซึ่งมีโอกาสถึงสองวงด้วยกันนะครับส่วนสี่เหลี่ยมสีฟ้านั้นเป็นของรอง The Winner โอ้โหแต่งตัวเข้ากันเลยนะครับสีสีฟ้าอันนั้นสีน้ำเงินนะครับมีแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเหลืองของท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านคงแต่งสีเหลืองรออยู่
เปลี่ยนกันใหญ่นะคะ
รีบแต่งสีเหลืองกันใหญ่เพื่อให้เข้ากับกรอบแผ่นป้าย พร้อมนะครับ พร้อมแล้ววันนี้เริ่มที่คุณภัสราพรอย่างเดิมนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ไม่เอาดีกว่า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 ผมผมเริ่มที่ The Winner แล้วกัน เริ่มทางนี้ดีกว่าเพราะ เอ๊ะไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มให้เอาไหมคะ จะเอาตรงไหน
อ่าเริ่มที่คุณภัสราพร
ไปคูเวต เริ่มทางนี้นะคะเชิญค่ะ
อ่า ดาคอสเป็นของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ดาคอสนะครับขึ้นมาแล้วนะครับหน้ารถเห็นเลยนิสสันเซนทรา อาร์ แซด วัน The Winner ครับ แครีนแครีนนะครับ เป็นของ
รอง The Winner ค่ะ
เป็นของรอง The Winner นะครับเป็นของคุณภัสราพรนะครับแครีน
เชิญค่ะ เบอร์อะไรคะ
เบอร์กมอสเป็นนี่ของท่านผู้ชมทางบ้านอีกแล้วนะครับคุณภัสราพรส่งให้ท่านผู้ชมทางบ้านสองแผ่นแล้วนะครับครึ่งรถเข้าไปแล้วครึ่งคันเข้าไปแล้วนะครับมีทั้งล้อมีทั้งไฟหน้าเอาละครับของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับน่ากลัวทีเดียว
อันไหนดีคะ แปด
แปด
เป็นของรอง
เป็นของคุณภัสราพรอีกแล้วนะครับใจดีจริงๆ
แผ่นที่สามนะคะ
คุณภัทรพรอีกแล้วนะครับเอาละครับเหลือ ดี อาร์ ที แผ่นเดียว แล้วยังเหลือจะต้องเปิดแผ่นป้ายถึงสามแผ่นด้วยกันนะครับคุณเบญจมาภรณ์สองแผ่นนะครับแล้วก็คุณภัทรพรอีกหนึ่งแผ่นนะครับโอ้โหน่าสนใจทีเดียว ดี อาร์ ที ขึ้นมาคุณภัทรพรได้ขับนิสสันเซนทรา อาร์ แซด วันออกไปจากรายการมาตามนัดแน่นอนเลยนะครับ ดี อาร์ ที ไปช้าๆครับอึ๊บ อึ๊บ เป็นของคุณภัทรพรนะครับ โอ้โชคดีจริงๆครับ เป็นของงานไทยปีสามสามนี่เองนะครับได้ไปแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับ
ดังใจ
คุณเป็นมาหอมใจดีจริงๆใจดียังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาสที่จะหลุดออกไปได้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านเรามาดูกันต่อครับ ยังเปิดได้ต่อนะครับยังเปิดต่อนะครับ เอา ชามังนะครับชามังมาทางนี้นะครับรู้สึกว่าแทบจะหมดสิทธิ์อีกแล้วเลยนะครับแต่ว่าจะเปิดของรางวัลสำหรับคุณเบญจมาภรณ์อีกหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นอะไรครับเป็นบริดสโตนนะครับ เป็นบริดสโตนแหมไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็เปิดไปแล้วนะครับหมดไปแล้ว โอ้โหเยี่ยมจริงๆครับเชิญทางนี้ครับ เปิดไปหมดแล้วนะครับแปดแผ่นและวันนี้นะครับรถนิสสันเซนทรา อาร์ แซด วัน หนึ่งคันก็เป็นของคุณภัสราพรไปนะครับ
ไปแล้ว
แล้วก็เราก็สามารถจะ เปิดติดต่อกันถือว่าเปิดติดต่อกันด้วยสามแผ่นนะครับเราก็มีของรางวัลสำหรับคุณเบญจมาภรณ์เป็นพิเศษอีกด้วยนะครับสามแผ่น
ผู้จัดจำหน่ายปลาสวรรค์ตราทาโร่มอบสร้อยข้อมือทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเมื่อเปิดภาพไม่ซ้ำกันผู้จัดจำหน่ายเส้นหมี่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราโคคามอบเช็คของขวัญมูลค่า สองหมื่น บาท
นะครับ
ได้รถไปแล้ว
ครับนิสสันเซนทราอาร์ วันไปแล้วนะครับ ก็ยังไปติดเครื่องเสียงที่ บริษัทสรัชนีซาวจำกัดศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงอัลพายแห่งประเทศไทยมอบเครื่องเสียงติดรถยนต์อัลพายมูลค่า สามหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาทสำหรับคุณภัทราพรด้วยครับ
โอ้โห นี่คิดเงินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะงงไปหมดเลยนะคะ
ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ ของรางวัลแปดแผ่นนะครับ เอาเดี๋ยวคิดของคุณภัทราพรก่อนว่าได้อะไรไปบ้าง
สับหาสำ
ครับทั้งรถทั้งเครื่องเสียงก็มีมูลค่าทั้งสิ้น เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ
อ๋อ
บาท แล้วได้รับไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
เออ
เก้าหมื่นหกพันสามร้อย บาท
รวมทั้งสิ้นนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทค่ะ
เยี่ยมมากจริงๆนะครับ สำหรับคุณเบญจมาภรณ์นะครับเปิดได้วันนี้แปดแผ่นรวมทั้ง
ของรางวัลพิเศษนะคะ
สร้อยทองคำนะครับก็ได้รับไปอีก หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับสะสมเอาไว้แล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อย
รวมทั้งสิ้นค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทค่ะ
แจกกันจริงๆจังๆนะครับวันนี้เกือบจะหลุดออกไปสองคันทีเดียวนะครับเกือบจะเป็นไปได้แล้วนะครับแล้วคุณเบญจมาภรณ์ก็เยี่ยมเหลือเกินนะครับสามารถเปิดให้คุณภัทราพรได้ในแผ่นเดียวเลย
นั่นน่ะสิคะ
ก็พิชิตรายการมาตามนัดนะคะ
โอ้โหมาปราบจริงๆนะครับตั้งแต่
เรียกว่ายกให้
วันจันทร์วันอังคารวันพุธนี่ปราบเรามาเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
ผมว่ารายการเราจะแพ้ดวงคุณเบญจมาภรณ์เพราะฉะนั้นคุณมาเป็นพิธีกรคู่ผมดีไหมฮะ
เอ๊ะทำไมคุณง่ายงั้นล่ะ
อ่าก็คุณจะไปคูเวตอ่ะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับและนัดนี้เราก็สนุกสนานกันมากทีเดียวนะครับเป็นความสนุกสนานซึ่งไปคู่กับความงาม
ค่ะแล้วก็คู่กับเนื้อหาสาระมาตลอด
นะครับความสดใส ครับ ถ้ามีคำติชมอะไรนะครับขอให้เขียนจดหมายมาถึงเราจะสมัครเล่นเกมนะครับมาอาจจะมาเป็นรอง The Winner และโชคดีกว่า The Winner ก็ได้
ไม่มีใครรู้นะคะ
นะครับเป็นเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเขียนจดหมายมาที่รายการมาตามนัดนะครับ
ตู้ปนสิบเอ็ดขีดสามพระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ สาวสาวงามนะครับนางงามทั้งสี่ท่านซึ่งให้เกียรติมาร่วมรายการมาตามนัดของเรานะครับขอบพระคุณมากนะครับทั้งสี่คนเลย
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณคุณประจักษ์มากมาทีไรก็เรียกว่ามีผู้โชคดีทุกที
ค่ะ
นะครับคุณภัสราพรชัยมงคลปกติแล้วชีวิตประจำวันเนี่ยนะฮะทำอะไรบ้างตอนนี้
อืม ตอนนี้ก็มีงาน ก็ต้องไปงานค่ะ
ครับยังอยู่ในหน้าที่
ออกงาน ใช่ค่ะทำหน้าที่นางสาวไทยอยู่ค่ะ
ที่จะต้องทำ ครับอาอาหารชอบไทยฝรั่งจีน
ก็ต้องเป็นอาหารไทยค่ะ
ชอบอาหารไทยรสจัดไหมฮะ
ก็ เปรี้ยว ๆ หน่อยก็ดีค่ะ แล้วก็เผ็ด
ชอบ
ๆ นิด
เผ็ดเผ็ดชอบทานไอศครีมไหม
ๆ ชอบค่ะ
ชอบมากเอ่อชอบทานกับเยลลี่หรือว่าอะไร
ค่ะ เอ่อ กูลิโกะค่ะ
อืม
ใจเดียวคุณญาณีเลย
ชักไม่ชอบแล้ว
ไม่ทราบ
<laughs> ชอบแบบไหนรสอะไร
เอ่อช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
อุ้ยเหมือนกันป๊อกกี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ป๊อกกี้
หักหักเนี่ยนะก๊อบกับครับ
ค่ะอร่อย
เมื่อยืนยันกันว่าชอบกุริโกะวันนี้ผมมี ตัวแทนจากบริษัทไทยกุริโกะครับ คุณณรงค์ฤทธิ์อัจฉทวีวันผู้จัดการบริษัทไทยกุริโกะครับ ใช่ครับ ใช่ครับคุณณรงค์ฤทธิ์
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณณรงค์ฤทธิ์ครับเมื่อกี้ไม่ทราบว่าคุณณรงค์ฤทธิ์ได้ยินหรือเปล่า
ครับ
คุณภัทรพรบอกว่าชอบทานกุริโกะ
ครับ
มากทีเดียวเอามามั่งหรือเปล่าฮะ
เอ่อเตรียมไว้เรียบร้อยครับ
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ หลังจากเอ่อ
เสร็จ
รับมอบรถเสร็จแล้วนะฮะก่อนที่จะขับรถออกไปเนี่ยอย่าลืมแวะรับคุริโกะพ็อกกี้จากเรา
ครับ
ให้เต็มคันเลยหรือเปล่าคะ
เต็มคันเลยครับ
เต็ม
<laughs> ได้แจกน้องๆด้วยค่ะ
ครับ
ครับเออผมมีทางขวามือผมอีกคนสะกิดอยู่เนี่ย <laughs> คุณเอารถอะไรมาล่ะ
รถกระบะ
<laughs>
ช่วงนี้ขับรถกระบะค่ะรู้สึกไปไหนมาไหนคล่องขนของได้เยอะ
เอ่อสองประตูหรือสี่ประตู
คิดว่าคุณณรงค์ฤทธิ์คงไม่ลำเอียงคงให้เต็มคันเท่ากันทั้งคู่
เต็ม เต็มเฉพาะคอกพิทข้างหน้าไงข้างหลังไม่ให้
<laughs> ข้างหลังนั่นสิ
ครับ
ผมจะให้ไปเต็มเลยฮะทั้งกระบะด้วยครับ
โอ้โหตายละกราบขอบพระคุณค่ะ
เห็นแก่ได้จริงอายก็จังเลย
ก็ชอบจริงๆ
ครับพิธีการมอบรถสำหรับวันนี้ก็คงเสร็จสิ้นลงแค่นี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับคุณภัทรพรชัยมงคลอีกครั้งหนึ่งและขอขอบพระคุณคุณประจักษ์อัศดชัยและคุณณรงค์ฤทธิ์อัจฉทวีวันขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะถึงรอบของการแข่งขันนะครับในนัดใหม่นะครับซึ่งนัดนี้น่าจะเรียกว่านัดเพื่อการศึกษาจากบริษัท International Cosmetics
ค่ะผลิตภัณฑ์แอโร่นะคะ
เครื่องสำอางเพียสครับ
กุลิโกอัลมอนด์ค่ะ
แล้วก็อิโตคิสักครู่นะครับ
ค่ะ